ครับผมอาจารย์ต่ายถ้าอยากทำ YouTube สักช่องหนึ่งเนี่ยอยากเป็นยูทูบเบอร์มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ยูทูบเบอร์เหรอจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดหรอกนะเพราะผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์เอาดีกว่าให้คำแนะนำดีกว่าตามความเห็นของผมใช่ไหมยูทูบเบอร์อันดับแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมเลยนะฮะก็คือหนึ่งช่องเนี่ยช่องเรามีอยู่แล้วเรามี
ได้ข่าวว่า
Gmail เราก็มีช่องของเราอยู่แล้วใช่ไหมอันดับแรกข้อหนึ่งสองก็คือหน้าเราเอาพร้อมเอาให้พร้อมหน้า
ต้องแต่งนะ
ไม่จำเป็นหรอกหน้าแบบสดๆอย่างเรานี่ก็ได้ถ้ามันดูดีอยู่แล้วก็ <laughs> แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยสำคัญมากโทรศัพท์มือถือที่สามารถถ่ายรูปได้ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วมั้ง
อ่า เออทำไมต้องโทรศัพท์มือถือใช้กล้องไม่ได้อะ
ถ้าใช้กล้องไม่ได้จะเอาอะไรมาถ่ายอ่ะ
หมายถึงว่าเราไปซื้อกล้องมาแทนไปซื้อกล้องมาอย่างเงี้ย
อ๋อถ้ามีตังค์คุณมากขนาดนั้นไปซื้อกล้องมาก็ได้ซื้อกล้องมาถ่ายก็ได้ถ้าเรามีตังค์ขนาดนั้นแต่ว่าเริ่มต้นแบบทดลองงานเลยถ้าเราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์จริงๆเราต้องลองดูก่อนว่าเรามีภาพแค่ไหน
ก็เอากล้องโทรศัพท์นี่แหละถ่าย
ถ่ายไปเลยหยิบมาปุ๊บก็หยิบถ่ายอย่างพี่คิงเนี่ยอยู่ๆปุ๊บก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเลยใช่ไหมมันทดลองศักยภาพเราว่าศักยภาพเรามีแค่ไหน
อ๋อก็คือถ้าทำคอนเทนต์ได้ต่อเนื่องแสดงว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ได้แน่นอน
ถูกใช่ใช่
งั้นก็ไปซื้ออะไรที่มันดีพัฒนาตัวเองขึ้นเออ
พัฒนาตัวเองขึ้นไปใช่
ซื้อกล้องซื้อไมค์ให้มันดีขึ้น
เราคิดว่าไอ้โทรศัพท์มือถืออ่ะมันไม่สามารถที่จะตอบสนองความคิดของเราได้ละเรามีไอเดียเรามีครีเอทีฟเรามีความสามารถมากกว่าที่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจะถ่ายเราได้ก็ไปหาซื้ออุปกรณ์ดีๆมาใช้
ก็คือ ถ้าใช้จนมั่นใจว่าสามารถทำต่อเนื่องได้ละ
เออ
ก็ค่อยไปซื้อสมมติว่าต้องการทำคลิปไวรัลแค่เนี้ยทำคลิปที่แบบว่ามานั่งบรรยายอย่างเงี้ยก็
เหรอจริงๆจริงๆคลิปนั่งบรรยายอย่างนี้แค่กล้องเว็บแคมต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้
เออ
OBS อ่านเอาก็ได้
เออจริงเผลอๆบรรยายน่ามีภาพประกอบได้ง่ายๆด้วย
แค่นั้นเองไม่เห็นจะต้องซื้ออะไรแพงๆเลยก็เว็บแคมถูกจะตาย
อ๋อ อ๋อถ้างั้นต้นทุนขั้นต่ำสุดก็คือมีโทรศัพท์
โทรศัพท์เนี่ยง่ายสุดแล้วใช่
ง่ายสุด ถ้าอยากบรรยายพร้อมหน้าจอก็เว็บแคมตัวหนึ่งก็
ใช่ ใช่
ถูกๆก็หลักร้อยเออ
อ้อลืมไปอีกอย่างคือโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมตัดต่อเนี่ยถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็ใช้ KineMaster
ไอมาสเตอร์
ง่ายสุดนิยมสุดจะใช้แบบฟรีก็ได้หรือจะเสียตังค์ซื้อเอาฟังก์ชันดีๆมาใช้ก็ได้ว่าจะต่อที่ตัวเองพูดผิดพูดถูก
เออ เออคือถ้าหรือว่าคนที่เรียนด้วยเขาสอนอะไรก็ใช้อันนั้นแหละอาจจะ
เออใช่
มันก็คือโทษง่ายสุดคือใช้โทรศัพท์ตัดต่อจะง่ายแต่ว่าถ้าต้องการความหวือหวาเพิ่มขึ้น
ได้หมด ก็เดี๋ยวที่คอม
เออใช้คอมเออใช้โปรแกรมที่เขานิยมนิยมกันโปรแกรม
ใช้โปรแกรม ใช่
Premiere Pro เงี้ย
เนี่ยก็ใช้ได้มีคนใช้เยอะถามได้
ใช่เพราะที่ต้องเป็นโปรแกรมตลาดเพราะว่ามันจะได้หาข้อมูลง่าย
หาคนข้อมูลง่ายแค่ว่าทำตัวเองให้มันทำคอนเทนต์ออกมาได้ตลอด
สรุปคือสำคัญที่คอนเทนต์กับหัวคิดของเราอุปกรณ์เป็นอันดับที่2 1คอนเทนต์2ความคิดสร้างสรรค์
ใช่ ใช่ ถูก ถูก
อุปกรณ์เป็นอันอย่างที่3ต่อให้คุณมีคอนเทนต์คุณยังไม่มีหัวคิดสร้างสรรค์
ใช่
แต่ว่าคุณมีโทรศัพท์เครื่องละ 1,900คุณก็สามารถบันทึกลง
ใช่
YouTube ได้
ใช่อย่างที่อาจารย์คิงบอกอันหนึ่งหัวคิดสองความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม
ความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็อุปกรณ์ใช่ไหมครับนั่นแหละของพวกนี้แต่ถ้าเรากลับด้านกันเราเอาอุปกรณ์มาก่อน
อุปกรณ์
แล้วก็ลองมาหาความคิดสร้างสรรค์เอาทีหลังแล้วได้คอนเทนต์ไหมมันก็ไม่ได้นี่ก็ต้องวัดดวงกันนะครับ
ไม่ได้ ครับบ้านอันนั้นบ้านจะรกเปล่าๆนะ
ใช่ก็คือเราไม่ควรจะ
มันจะเสียกำลังใจ
นับถอยหลัง ใช่
คือถ้าเรียงลำดับความสำคัญผิดนี่คือเสียกำลังใจเลยนะ
เสียเลยจบเลย
คือเวลาใครมาถามว่าโอ้ทำยูทูปตอบเขาดันปากเต็มคำ YouTube มันยากอย่าไปทำเลยมันไม่ยากจริงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แทน
ใช่อย่าไปทำเลยคุณต้องคิดก่อนว่าคุณสามารถทำคลิปลงช่องได้ถึง100คลิปหรือเปล่านะฮะ
โอเคอันดับแรกคือก็ได้ปัจจัยสำคัญนะครับว่าคอนเทนต์ครีเอทีฟแล้วก็อุปกรณ์ครบแล้วก็ดูตัวเองว่าจะมีความพยายามพอที่จะทำคลิปได้ถึง100คลิปเปล่า
ใช่ ใช่ก่อนจะลงมือหรือก่อนจะลงทุนนะมันไม่เสียตังค์อยู่แล้ว YouTube มันแบบอย่างที่บอกมันฟรีสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะเสียตังค์ซื้ออุปกรณ์เนี่ยเรามานั่ง list ก่อนว่าเราสามารถเขียนคอนเทนต์เรื่องอะไรได้เนี่ย list มาถึงว่าถึง100คลิปหรือเปล่าถ้า list ออกมาไม่ถึง100คลิปหรือว่ามันมีแบบ100คลิปที่ทำได้จริงนะโดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครหรือ
จะเอาสักอันนี้ไม่ต้องนิดทีเดียวก็ได้นะแบบวันละ10คลิป
ก็ได้
เออ
วันละ10ก็ได้ผมต่อเนื่องเราทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นแนวเอง
list ก็คือไม่ใช่ว่าวันแรกมา list ไม่ถึง100แล้วถอดใจ
ไม่เลิกไม่ใช่
เลยโอ้กูคิด
เอาสักวันละ 10คลิปก็ได้ว่าเรามีอะไรในหัวบ้าง
เออกลับไปนอนก่ายหน้าผาดูก่อนแล้วเดี๋ยวคอนเทนต์มันจะไหลมาเอง
ใช่ ใช่
คอน
มันก็จะมีบางคนก็ทำสายผีเราก็สามารถดูคลิปที่เราไม่โดนลิขสิทธิ์ได้ถึง100คลิปหรือเปล่า
อ๋อพวกอ๋อสายผีนะพวกที่แบบไม่ทำเองนะ
สายผี ใช่
พวกที่
เราสามารถดูได้ถึง100คลิปหรือเปล่าถ้าเราสามารถดูได้ถึง100คลิปเนี่ยมันจะอีก100คลิปต่อไปที่จะได้รายได้เนี่ยมันจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าการทำสายผีอ่ะไม่ได้ทำคลิปเองโหลดชาวบ้านเขามาลงมันเหมือนกับเราเดินอยู่บนพื้นที่ที่มันมีแต่กับระเบิดวันนี้เราไม่โดนนี่เราโดนวันไหนก็คือเกมวันนั้นถูกไหม
เออ
ถ้าโดนแบบโดนเบาๆก็อาจจะโดนแค่เหลืองแต่ถ้าโดนหนักๆเลยขาขาดเลยนะครับใช่ไหมฮะปกติก็คือเราต้องทำคลิปด้วยตัวเองจะดีที่สุดทำคลิปเป็นคอนเทนต์ของเราเอง
ครับผมก็คือย้อนกลับมาที่เดิมนะก็คือหนึ่งต้องมีคอนเทนต์ต้องมีครีเอทีฟต้องเป็นครีเอทีฟด้วยค่อยมาหาอุปกรณ์เอาทีหลังตามคอนเทนต์ตามความคิดของเราทีหนึ่งโอเคแล้วก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องให้มันถึง100คลิปไวๆได้ถึง100แล้วยังไม่ได้ตังค์หรือยังไม่ได้คนติดตามค่อยมาถามกันอีกทีว่าทำมั่วหรือเปล่า
ใช่ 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 ใช่
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ต่ายมากครับสำหรับความรู้ในวันนี้หวังว่าน้องๆคงจะนำไปปฏิบัติได้นะครับทุกคนขอบคุณครับ